วอลเลย์บอลหญิงไทยเจอปัญหาใหญ่ก็ให้แล้วค่ะหลังจากไปถึงบราซิลนะคะซึ่งโค้ชด่วนเนี่ยต้องออกกฎเหล็กกันเลยทีเดียวความคืบหน้าล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทยก็เดินทางอย่างทรหดค่ะ 25 ชั่วโมงถึงประเทศบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะช่วงบ่ายๆของวันอังคารที่ 6 มิถุนายนใช้เวลาเดินทางรวมๆกว่า 25 ชั่วโมงด้วยกันนะคะเพราะว่าต้องเปลี่ยนเครื่องถึง 3 ต่อเริ่มตั้งแต่ช่วง 6 โมงหรือว่า 10 โมงตามเวลาประเทศไทยของวันที่ 5 มิถุนายนที่ทีมชาติไทยค่ะออกจากที่พักที่ประเทศตุรกีเดินทางถึงประเทศบราซิลนะคะช่วงเวลาประมาณตี 3หรือประมาณบ่ายโมงตามเวลาของประเทศไทยของวันที่ 6 มิถุนายนค่ะจากนั้นนะคะพอถึงที่พักค่ะโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลก็แจ้งให้นักกีฬาทุกคนพยายามนอนให้หลับแล้วก็ทำร่างกายให้อบอุ่นเนื่องจากว่าอากาศเย็นกว่าที่ตุรกีโดยช่วง 2-3 วันนี้นะคะโค้ชด่วนบอกว่าต้องให้นักกีฬาเนี่ยพยายามปรับตัวปรับเวลากันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้พร้อมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2023 ในสนามที่ 2 ค่ะโดยโค้ชด่วนบอกว่าปัญหาของทีมไทยหลังจากที่เดินทางมาถึงบราซิลก็ให้นักกีฬาเนี่ยเข้าฟิตเนสปรับสภาพร่างกายเพราะว่าตอนนี้จำเป็นมากๆต้องเอาความแข็งแรงของนักกีฬาเนี่ยกลับมาให้เร็วที่สุดเพราะว่านักกีฬาทุกคนนะคะเจอเกมหนักหน่วงมากๆในสัปดาห์แรกมาแล้วแล้วก็ยังต้องใช้เวลาในการเดินทางถึงกว่า 25 ชั่วโมงด้วย นอกจากนี้นะคะโค้ชด่วนบอกว่ายังต้องเพิ่มในเรื่องของความขีดความสามารถเฉพาะบุคคลให้มากยิ่งขึ้นด้วยรวมถึงการฟื้นฟูสภาพร่างกายจากการเดินทางค่ะเพราะว่าเดินทางเนี่ยใช้เวลานานมากๆร่างกายเกิดความหนักล้าเกิดความเหนื่อยแล้วก็ความตึงของร่างกายซึ่งมีผลมากๆเลยนะคะต้องรีบแก้ไขให้สภาพร่างกายของนักกีฬากลับมาโดยเร็วที่สุดค่ะและที่สำคัญพอมาถึงบราซิลแล้วนะคะโค้ชด่วนก็บอกนักกีฬาทุกคนว่าห้ามนอนกลางวันง่วงแค่ไหนก็ห้ามนอนไม่เช่นนั้นนะคะกลางคืนเนี่ยจะนอนไม่หลับค่ะทำให้เรื่องที่ค่อนข้างปรับตัวยากเวลามาถึงบราซิลเนี่ยก็คือเรื่องของเวลาค่ะต้องมีการปรับเวลาเพราะว่าที่บราซิลเนี่ย เวลาช้ากว่าตุรกี 6 ชั่วโมงแล้วก็ช้ากว่าเมืองไทยของเรา 10 ชั่วโมงด้วยกันไม่อยากให้นักกีฬานอนกลางวันเลยนะคะช่วงนี้แม้จะง่วงแค่ไหนก็ต้องถ่างตาต้องฝืนไว้ไม่เช่นนั้นกลางคืนเนี่ยจะนอนไม่หลับแล้วก็จะปรับตัวยากซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาหลักที่ต้องแก้ไขณตอนนี้ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยทุกคนด้วยนะคะสำหรับการปรับตัวในครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายเนาะให้กลับมามีความแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตรียมสู้ศึกในสัปดาห์ที่ 2 ค่ะ